ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาชมบอนสีนะคะ เอฟ ซี วันคลิปนี้ป้าแมวจัดบอนสีเป็นฟอร์มกอค่ะฟอร์มกอจัดส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี จัดส่งให้ฟรี ถ้าปลายทาง ป้าแมวขอยี่สิบบาท ปลายทางขอยี่สิบบาทค่ะค่าส่งนะคะ จัดส่งให้ฟรีโอ โอนจัดส่งให้ฟรีนะคะปลายทางขอยี่สิบบาทค่ะนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าว่าป้าแมวมีบอนสีฟอร์มกออะไรมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะคะสวยๆเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะ อ่ะป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนค่ะนี่นะคะเบอร์ป้าแมวโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ เอฟ ซี ท่าน เอฟ ซี ที่รอใบช้ำฉาของป้าแมวขอเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ให้ป้าแมวไปคัดเลือกจากป่าออกมาแล้วก็มาคัดเลือกให้ก่อนนะคะเดี๋ยวป้าแมวมีใบช้ำฉาถูกๆมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี แน่นอนค่ะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มฟอร์มกอนี้เลยค่ะ เอฟ ซี ฟอร์มกอนี้นะคะเป็นฟอร์มกอที่ฮองเฮาฟอร์มกอใหญ่มากนะคะฮองเฮาเนี่ยเวลาเขา กัดสีไปแล้วเขาโตแข็งแรงนะคะอันนี้ไม้เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะ เอฟ ซี นะ ค่ะฮองเฮานะคะฟอร์มกอนี้มีทั้งหมดห้าต้นค่ะ เอฟ ซี ฟอร์มกอนี้นะคะห้าต้น ห้าต้น ป้าแมวขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะนะคะร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี ไม่แพงถือว่าไม่แพงนะคะฟอร์มกอนี้นะร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีอยู่ฟอร์มกอเดียวค่ะ มาด้านนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะเหมือนปีกกินนารีแต่ไม่ใช่ปีกกินนารีนะคะบางท่านก็จะเรียกว่ารองเท้านาลีแต่ป้าแมวชอบเรียกหัวใจนาลีนะคะหัวใจนาลีนะคะในกระถางนี้มีทั้งหมดเจ็ดต้นค่ะ เจ็ดต้นนี้เวลาเขาจะแตกพุ่มใหญ่มากนะคะ เอฟ ซี อันนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะกระถางแปดนิ้วนะนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางนะนี่นะคะรอให้เขาแตกพุ่มใหญ่มากกว่านี้นะคะค่อยเปลี่ยนเป็นกระถางสิบนิ้วเลย
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองผือทุกท่าน
นะครับ อันนี้ป้าแมวขอสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
วันนี้นะครับมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์สองเรื่องนะครับ
เจ็ดต้นค่ะ เอฟ ซีได้ไปเจ็ดต้นเลยค่ะ
เรื่องแรกนะครับ มาจากงาน
ต่อมาเป็นกวนอิมค่ะเอฟ
และสิ่งปลูกสร้าง
ซี จ๋านี่นะคะกวนอิมไซส์ใหญ่ๆแบบนี้แล้วนะคะ
แก่พนักงานสำรวจของเทศบาลตำบลหนองผือ
กวนอิมจะไปเป็นใบเรียวแหลมสวยนะคะมีมาสองฟอร์มกอนะคะอยู่ในกระถางแปดนิ้วค่ะ
โดยจะออกสำรวจในระหว่างวันที่ สี่ถึงวันที่แปด
นี่นะคะสวยๆทั้งสองฟอร์มกอเลยค่ะ
พฤศจิกายน พุทธศักราช ห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กระถางละหกต้นนะคะเอฟ
เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ซี หกต้นนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะจัดส่งให้ฟรีนะคะ
ถึงเวลาสิบสองนาฬิกา บริเวณชุมชนที่สามและบริเวณชุมชนที่สี่
แตกพุ่มใหญ่แล้วสวยนะคะเนี่ยนี่นี่เป็นฟอร์มกอใหญ่แล้วนะคะหกต้นนะคะกระถางละหกต้นจ้ะ
วันที่ หก
มาด้านนี้ค่ะ เอฟ ซี ต้นนี้ชื่อว่า พระนางสุจิตตานะคะนี่นะคะเขาจะใบยาวก่อนนี้เวลากัดสีมานะคะ เอฟ ซี เขาจะสวยลักษณะนี้นะคะใบเขาจะยาว ยาวสวยมากเลยนะคะนี่ป้าแมวเอามาปลูกเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะนี่นะป้าแมวเอามาให้ เอฟ ซี ดูนะคะเวลาต้นแม่เขากัดสีนะนี่เป็นแบบลักษณะนี้ค่ะนี่ป้าแมวมีนี่นะคะกำลังจะกัดสีมาแล้วมาแบ่งปันให้นะคะมีมาสองต้นค่ะ เอฟ ซี มีมาสองต้นนะคะพระนางสุ จิตตาค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ เอาไปต้นละร้อยห้าสิบบาทนะคะป้าแมวจัดส่งให้ฟรีนะคะร้อยห้าสิบบาท นะคะร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะนี่นะคะเวลากัดสีมาเธอจะสวยมากเลยนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะหยดเลือดนางพิมพ์นะคะในกระถางนี้มีสี่ต้นนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะฟอร์มกอใหญ่ๆเลย เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเป็นกระถางสิบนิ้วได้หรือแปดนิ้วได้เลยนะคะนี่นะจ๊ะ ไซส์โตแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้นะคะ อันนี้ป้าแมวขออยู่ที่สองร้อยบาทค่ะส่งให้ฟรีนะคะหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาเป็นสุชาดาค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี กัดสีแบบนี้เลยนะคะกระถางนี้ เอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะมีกระถางเดียวจ้า ต่อมาหนุมานเผากรุงนะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ ขอร้อยห้าสิบบาทจ้ะจัดส่งให้ฟรีค่ะ ด้านนี้เป็นสมบัติเศรษฐีค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะไซส์แข็งแรงในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ยิ่งโตไปยิ่งสวยนะคะด่างสวยค่ะ ในกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะสวยๆเลยสองต้นหรือสามต้นนี่แหละน่าจะเป็นสามต้นไหมเนี่ย น่าจะเป็นสามต้นนะคะ ขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะส่งให้ฟรีนะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สุพรรณหงส์นะคะสุพรรณหงส์เป็นบอนที่สวยนะคะ เอฟ ซี และกัดสีสวยนะคะมีอยู่ทั้งหมดสามกระถางค่ะกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า เพชรบ้านปทุมค่ะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะหลอดใหม่มาก็ป้ายสวยเลยนะคะนี่นะ สองต้นนี้ขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เพชรบ้านปทุมค่ะเป็นได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ เพชรบ้านปทุมเนี่ยเขาเป็นที่ไม่ทิ้งใบนะคะสวยค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ นางพิ้วค่ะ เอฟ ซี นางพิ้วนะคะ ในกระถางนี้ขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะนางพิ้วค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดส่งให้ฟรีจ้า แล้วมาด้านนี้ค่ะแตงโม แตงโมคู่ไปกับพญาดำรงนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาด้านนี้นะคะ กระถางนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ มีนางพิ้ว มีปีกกินนารีนะคะ ได้ไปฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี สวยๆนะคะนี่ได้ยักษ์ไปอีกต้นนะคะเท้าศรัทธาศูนย์นะคะได้เท้าศรัทธาศูนย์ไปอีกหนึ่งฟอร์มอีกหนึ่งต้นนะคะมีนางพิ้วปีกกินนารีนะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ สีกาญจนาค่ะ เอฟ ซี สวยๆแบบนี้เลยนะคะในกระถางนี้เป็นสองต้นนะคะสวยมากค่ะสีกาญจนาเป็นบอนที่ไม่ทิ้งใบนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะด้านนี้เป็นนางพิ้ว คู่ไปกับมัคควานนะคะ เอฟ ซี ได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นนพเก้าค่ะ ในกระถางนี้มีสี่ต้นนะคะนพเก้ามีสี่ต้นเลยคู่ไปกับเจ้าจักรพรรดิด้วยนะคะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ส่งให้ฟรีจ้ะ แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ ลาดดำเนินนะคะ เป็นบอนที่สวยอีกต้นหนึ่งนะคะลาดดำเนินนะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ในกระถางนี้มี ได้ห้าต้นเลยนะคะ ได้ไปห้าต้นเลยร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะมัคควานไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ โอ้ยกล้วย ในกระถางนี้มีห้าต้นนะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีห้าต้นจ้ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นพิกุลทองนะคะ กัดสีสวยๆแบบนี้แล้วคู่ไปกับนางรากสดเทวีนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมานางสวาหะนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ในกระถางมีสองต้นนะคะ เอฟ ซี กัดสีสวยมาแล้วนะคะ กระถางละร้อยห้าสิบบาทค่ะ ด้านนี้เป็นไก่ค่ะ เอฟ ซี ไก่ ไก่แก้วสวรรค์นะคะ อันนี้ชื่อว่าไก่แก้วสวรรค์ค่ะ คู่ไปกับหงเหมราชนะคะ หงเหมราชจะเป็นบอนที่ใบเรียวแหลมนะคะ กระถางนี้ ป้าแมวขออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไก่แก้วสวรรค์คู่กับหงเหมราชนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นไม้ที่ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนกระถางเป็นแปดนิ้วได้เลยนะคะ ด่างเกยชัยค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าด่างชมพูนะคะ หน้านี้หน้าเป็นด่างชมพูค่ะ สวยค่ะ หน้านี้นะคะ บ่อเงินค่ะ เอฟ ซี นะคะ ชื่อก็เพราะ เธอก็ไม่เคยทิ้งใบเลยนะคะ บ่อเงินเนี่ยนะคะ เป็นรูปที่สวย เป็นบอนเก่าที่สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ บ่อเงินนะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต่อมาเป็นยักษ์พิเภกนะคะ ยักษ์พิเภกเนี่ย เขาจะสวยกว่าทศกัณฐ์คนละแบบนะคะ ยักษ์พิเภกจะออก ส้มๆนะคะ เอฟ ซี ออกส้มชมพูนะคะ ในกระถางนี้ป้าแมวมีทั้งหมด สามต้นนะคะ สามต้น ยักษ์พิเภกหายากนะคะ ไม่ค่อยมีนะคะ เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งที่สวยนะคะ ใต้ใบเวลาออกหูมาเนี่ยหูจะเต็มหยิกเต็มใต้ใบเลยนะคะ ยักษ์พิเภกนะคะ มีทั้งหมด สองกระถางนะคะ กระถางละสามต้นค่ะ ขออยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ยักษ์พิเภกค่ะ กัดสีมาแล้วนะคะ จะออกส้มชมพูนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ เอฟ ซี นินอายาลานะคะ เป็นไซส์ใหญ่มากนะคะไซส์นี้นินอายาลา และต้นนี้เป็นนินอายาลาที่แผง แผงต้นนี้สวยนะคะป้าแมวมีเลี้ยงไว้เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูนะคะ ในกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะ นินอายาลาเวลากัดสีมาเฉพาะต้นนี้ เพราะต้นนี้ก่อนนะคะ จะสวยมากค่ะ เอฟ ซี นะคะ แล้วบอนที่แผงเขาก็จะสวยออกมาคนละแบบนะคะ นี่นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเนาะ นี่หลอดใหม่ของเขานะคะ อ่ะป้าแมวก็ขออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ได้ไซส์ใหญ่ๆ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ป้าแมวจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมานะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเลยแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ หยาดฝนนะคะ ได้ไปหกต้นนะคะ มีทั้งหมดสองฟอร์มกอค่ะนี่นะคะ มีทั้งหมดสองฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอละสองร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี ฟอร์มกอละสองร้อยบาทค่ะหยาดฝนนะคะ เพชรพันล้านค่ะ กัดสีมาแล้วนะคะ เพชรพันล้านเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เวลา เอฟ ซี เห็นไหมคะเวลาเขากัดสีเขาจะสวยมากนะคะ อันนี้ป้าแมวเลี้ยงฟอร์มกอเลยนะคะ ในกระถางนี้มีสี่ต้นค่ะ ขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนกระถาง แปดนิ้วได้เลยนะคะไซส์ใหญ่แล้วค่ะ หรือจะปล่อยไว้เขาแตก ใบใหญ่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ เอฟ ซี จะสะดวกค่ะ ต่อมาเป็นชายชนค่ะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีทั้งหมด สามต้นนะคะ กระถางละสามต้นค่ะสามต้นนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้เป็นรัตนสินนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอเลยค่ะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ อันนี้ชายชน กระถางนี้คู่ไปกับหลวงพ่อพูนนะคะ นี่นะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มีมาให้ทั้งหมดสี่กระถางนะคะ ชายชนของป้าแมวค่ะ นี่นะคะ นี่จ้ะ ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ เอฟ ซี ชอบ กระถางไหนก็โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ หลวงพ่อพูนนะคะ เอฟ ซี หลวงพ่อพูน กระถางละสามต้นนะคะ ป้าแมวขออยู่ที่ สองร้อยบาทค่ะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ หลวงพ่อพูนนะคะ อยู่ในกระถาง ห้านิ้วกับหกนิ้วนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ เอฟ ซี เป็นไก่เศรษฐีนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไก่เศรษฐีจ้ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี นินอายาลาแผงนะคะ ที่ป้าแมวเลี้ยงไว้ เขาจะสวยมากกว่านี้อีกนะคะอันนี้ต้นไซส์ใหญ่แล้วนะป้าแมวก็เลี้ยงไว้ทั้งหมดสามต้นนะคะ เลี้ยงเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆนะคะ นินอายาลาที่แผงเขาจะกัดสีมากกว่านี้นะคะ ไม่ได้อยู่แบบนี้นะ ใต้ใบเขาจะมีหูนะคะ นินอายาลาค่ะ นี่นะคะป้าแมวก็เอามาให้ เอฟ ซี ดูกันนะคะ สวยค่ะ สวยคนละแบบนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยป้าแมว เอฟ บอนสีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า